สวัสดีค่ะ คุณครูลิสาจาก Cream Cake English นะคะ วันนี้รับหน้าที่มาเป็นคนที่ช่วยแชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะ เทคนิคดีๆทำอย่างไรเราถึงจะเลือกครูผู้สอนภาษาอังกฤษ หรือว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษได้ตรงกับเรามากที่สุด และได้ประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ วันนี้คุณครูมาบอกเทคนิคกันค่ะ ก่อนอื่นคุณครูต้องขอย้ำก่อนนะคะ เทคนิคที่คุณครูจะแบ่งปัน 3 ข้อนี้ 3 เทคนิคนี้ คุณไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับ Cream Cake English ค่ะ คุณเรียนที่ไหนก็ได้ ขอให้คุณใช้เทคนิค 3 อย่างนี้ในการเลือกคอร์สเรียน รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ เทคนิคที่ 1 เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว พูดได้สื่อสารได้คุณฟังออก คุณมีทักษะมี skill ในการใช้ภาษาพอสมควร แต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คือขาดความคล่อง คือเวลาเราจะพูดมันยังไม่ลื่นนะคะ มันยังไม่ลื่น มันยังมีการติดนึกคิด มันไม่ค่อยจะ flow แบบให้มันปกติแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูแนะนำว่าลงเรียนเป็นครูเจ้าของภาษาชาวอังกฤษอเมริกันอย่างนี้ไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าอย่างไรคะให้เราได้ฝึกการใช้จริง ๆ ว่าถ้าเราพูดสื่อสารไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะต่อเนื่องยังไง สมองเรามันจะสั่งการให้เราทำงานอย่างเป็นธรรมชาติขึ้นเป็นระบบขึ้นนะคะ เราจะได้ฝึกตัวเองให้เรา พูดให้เป็นธรรมชาติฟังเขาให้ออกมันเหมือนเรากระตุ้นให้การทำงานของภาษาอังกฤษในตัวเราเองเนี่ยดูเป็นมืออาชีพขึ้นนั่นเองนะคะ เทคนิคที่ 2 ค่ะ คุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ภาษาอังกฤษไม่ได้ถือว่าเก่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าอ่อนมาก กลางๆนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการที่คุณจะเอาไปใช้เนี่ยคือ อาจจะต้องเตรียมตัวเอาไปสัมภาษณ์เข้ามหาลัยหรือว่าเข้าที่ทำงาน หรือว่าบางคนอาจจะต้องมีเป็น present งาน ซึ่งภาษาอังกฤษเรา บางจุดเราก็ถือว่าได้บางจุดเรายังไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่าแบบนี้นะคะ คุณครูแนะนำให้คุณเลือกเรียนเป็นแบบคอร์สตัวต่อตัวที่เป็นมีคนไทยสอนและสลับกับครูฝรั่งทำไมต้องมีคนไทยใช่ไหมคะ คนไทยจะช่วยให้คุณ จะช่วยเกลาภาษาให้เราได้ว่า อ๋อ คุณต้องการจะสื่อสารแบบนี้ใช่ไหม งั้นคุณเปลี่ยนเป็นคำนี้ละกันนะ หรือว่าคุณใช้เป็นประโยคแบบนี้ละกัน มันจะดูสุภาพขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนครูต่างชาติในคอร์สนะคะ จะมีหน้าที่เอามาให้เราได้ฝึกใช้ของจริง วันที่คุณเอาไป present จริง ๆ หรือว่าคุณสัมภาษณ์จริง ๆ แล้วคุณได้ฝึกใช้กับเจ้าของภาษาแท้ๆอังกฤษอเมริกันไปเลยเนี่ย ในความของเราได้ฝึกมาแล้วเนี่ย จะทำให้เรารู้สึกมีความ คุ้นชิน หูเราจะฟังดีขึ้น ปากเราจะพูดได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเองเวลาไปเจอของจริง เราจะไม่ประหม่าเหมือนที่เคยเป็น เทคนิคที่ 3 สุดท้ายเลยนะคะสำหรับคนไหนที่ภาษาอังกฤษถือว่าอ่อนมาก อ่อนมากแบบอารมณ์แบบ ยังไม่ค่อยจะคล่องเลยค่ะ การอ่านหรือว่าการสะกดก็ยังไม่ค่อยจะดี บางตัวยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเอ๊ะตัวนี้อ่านว่าตัว B หรือตัว D อะไรแบบนี้นะคะ คุณครูอาจจะแนะนำให้เป็นการทบทวนไปก่อน การทบทวนเราไม่ได้เป็นการทบทวนแบบเสียเปล่าอะค่ะ คือเราแค่ต้องการให้เรารู้ว่า อ๋อ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอย่างนี้ แบบเนี้ยสะกดเรียงตัวเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นสระอะไร เอามาให้เราได้ฝึกพูดฝึก ได้ฝึกได้ทบทวนก่อนนะคะ เพื่อให้เราแม่นขึ้นดีขึ้น เช่น การแต่งประโยคเราจะเชื่อมอย่างไร ขึ้นต้นยังไง ต่อยังไง เอาอะไรมาเชื่อมกับอะไร เราฝึกตรงนี้ดูก่อนนะคะ ซึ่งอาจจะไม่นาน คอร์สเรียนแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคอร์สปรับพื้นฐาน ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นสอนสด มันเป็นวิดีโอที่อัดไว้แล้ว ข้อดีคือเราจะทวนไปทวนมาทวนมาทวนไปก่อนก็ได้ ไม่ได้ใช้เวลานาน ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จบให้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราแค่ทวน แล้วจากนั้นเราก็ค่อยเข้าเป็นคอร์สตัวต่อตัวนะคะสำหรับคนพื้นฐานอ่อน แนะนำเป็นเรียนแบบที่มันสามารถย้อนดูได้อะที่รัก ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนไปย้อนมาก่อนให้ได้ เพื่อให้เราเกิดความแม่นในการอ่านในการพูดในการเรียงประโยคก่อน แล้วจากนั้นค่อยเข้าตัวต่อตัวค่ะ